สวัสดีค่ะ พบกับ Lucky นักสร้างสุขค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เวลาเครียดหรือเศร้า คุณก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราจะมีวิธีการอย่างไรดี ในการที่จะดูแลใจของเราให้ ดีเร็วขึ้น และถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ชมคลิปนี้ให้จบค่ะ แล้วคุณจะมีวิธีการในการที่จะดูแลใจของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นในแต่ละวันค่ะ <laughs> จากครั้งที่แล้วนะคะ Lucky ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการในการที่จะดูแลใจ คนทำงานเวลาที่รู้สึกเศร้าหรือว่ารู้สึกแย่มากๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยก็คือว่า พยายามเบี่ยงเบนความเครียดที่คุณมีจากที่ทำงานนะคะ เช่นเล่นกับน้องหมา เห็นไหมคะ เห็นใบหน้าเขา เราก็จะรู้สึกดีขึ้น หรือทำงานอดิเรกอะไรก็ได้ ออกกำลังกาย พูดคุย จนคุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ เมื่อรู้สึกดีขึ้นแล้วสิ่งที่คุณสามารถทำได้ก็คือ ลองนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเอง และหากคุณยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครนะคะ คุณลองอยู่หน้ากระจกนะคะ แล้วลองค่อยๆมองหน้าตัวเอง แล้วลองยิ้มให้กับตัวเองดูสิคะ เพราะรอยยิ้มนะคะ มันจะช่วย ปรับ อารมณ์ของเราได้ดียิ่งขึ้น ลองค่อยๆยิ้มน้อยๆก็ได้นะคะ พอดีขึ้นแล้วลองมองตัวเองที่หน้ากระจก แล้วบอกกับตัวเองว่า เฮ้ยเก่งมากเลย ที่ผ่านวันแย่ๆเหล่านี้มาได้ เฮ้ยสุดยอดเลย เนี่ย เราสามารถควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ หรือปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาในงานในวันนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ เฮ้ยสุดยอดเลย เราสามารถควบคุมอารมณ์ แล้วก็จัดการกับอารมณ์ ได้ดี แม้ว่าลูกค้า จะพูดไม่ดีกับเรา แต่เราสามารถนิ่ง และแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ จนผ่านพ้นไปได้ เฮ้ยเยี่ยมมากเลย แล้วยิ้มให้กับตัวเองในกระจกนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น เวลาที่คุณยิ้มนะคะ ให้คุณรู้สึกชื่นชมตัวเองด้วย ว่าคุณมีความสามารถ และคุณไม่ธรรมดาเลย ที่คุณสามารถจัดการกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่ผ่านมาได้ในวันนั้น และจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Lucky นักสร้างสุขด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ